สวัสดีครับ เก่งไทม์ศิลป์ในคลิปนี้จะพาคุณมาชมสวนถาดแบบจีนที่มีลักษณะแบบเขามอ และผสมผสานเบญจรงค์สร้างสรรค์ของไทย ณ สถาบันขงจือมหาวิทยาลัยสวนดุสิตสุพรรณบุรีครับ ห่างหายกันไปในช่วงเดือน 8 และเดือน 9 ปี 2024 นะครับ เพื่อไปสร้างสรรค์ผลงานเบญจรงค์ชุดนี้ขึ้นมา แนวคิดและข้อมูลในการสร้างสรรค์ผลงานประกอบไปด้วย เขามอหรือทมอก็คือเขาที่สร้างด้วยหินนะครับ มีการขุดค้นพบมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่พระราชวังลพบุรี และเรื่องชื่อรือนามมากที่สุดก็ช่วงสมัยรัชกาลที่ 2 ส่วนรัชกาลที่ 3 ท่านก็ได้สั่งนำสวนต่างๆเหล่านี้ออกมาบริจาคแก่วัดประชาชนได้พบเห็นและเป็นที่เผยแพร่กันในอย่างทุกวันนี้ครับ เผิงจิง เป็นศิลปะจัดสวนถาดที่มีต้นไม้ภูเขาที่มีขนาดเล็กหรือทะเลต่างๆนะครับจำลองไว้ในถาดอย่างสวยงาม สันนิษฐานว่าเป็นต้นกำเนิดของบอนไซของญี่ปุ่น แล้วก็มีลักษณะสืบเนื่องกับเขามอของไทยนี่เองครับ ผมได้นำมาสร้างสรรค์ผสมผสานกับเบญจรงค์แบบไทยด้วยสถาปัตยกรรมอันเป็นมงคลของจีน ประกอบไปด้วย เก๋งจีนหรือศาลาจีนที่เรียกว่าเหลียงถึง ซึ่งหมายถึงศาลาพักร้อนนะครับ มีความเป็นมงคลถึงความร่มเย็น นิยมตั้งไว้ตามทะเลสาบภูผา ทำไว้ทั้งสี่เหลี่ยมแปดเหลี่ยมและวงกลม แต่ที่นิยมมากที่สุดก็คือทรงแปดเหลี่ยมและวงกลมครับ สถาปัตยกรรมประกอบสวนชิ้นต่อไปก็คือ เยี่ยเลี่ยงเหมินหรือประตูวงเดือน ประตูจันทร์กระจ่าง หรือประตูวงพระจันทร์ ชาวจีนจะมองดวงจันทร์เป็นสิ่งสวยงามนะครับ เปรียบเสมือนกับผู้หญิง เวลาใครเดินเข้าไปผ่านประตูนี้ก็จะเหมือนกับคนที่งดงามอยู่บนดวงจันทร์นั่นเองครับ เป็นจุดเด่นแปลกตาและเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของสวนของจีนครับ สถาปัตยกรรมมงคลที่ขาดไม่ได้อีกชิ้นหนึ่งก็คือสะพาน สะพานหรือเฉียวในภาษาจีนนั้น หมายถึงการเชื่อมความสัมพันธ์ของทั้งสองฝั่ง ในที่นี้ก็คือการเชื่อมสายสัมพันธ์วัฒนธรรมระหว่างไทยจีนด้วยนะครับ สะพานที่เราจะพบเห็นได้ในสวนถือว่าเป็นมรดกภูมิปัญญาของชาวจีนก็คือสะพานคดเคี้ยว ซึ่งจะทำไว้ด้วยลักษณะ 9 3 และ 5 คดเคี้ยว มีความหมายที่เป็นมงคลสอดคล้องตามศาสนาพุทธนิกายมหายานแล้วก็ความสงบแบบเซนครับ ความเป็นมงคลอย่างหนึ่งของสะพานนี้เขียนไว้ในหนังสือ108สิ่งมงคลจีนของศาสตราจารย์ดร.ปิยะแสงจันทรวงศ์ไพศาลว่า มีลักษณะถึงความเป็นภูมิปัญญาที่สามารถทอดสะพานให้คดเคี้ยวและเพิ่มพื้นที่การเดินในสวนที่มีขนาดไม่ใหญ่ให้มีปริมาณมากขึ้น สามารถเดินชมสวนและเดินเล่นได้อย่าง เพลิดเพลิน สะพานอีกลักษณะหนึ่งคือสะพานเสี้ยววงเดือนครับ มีลักษณะเป็นสะพานโค้งครึ่งวงกลม เวลาสะท้อนเงาในน้ำจะกลายเป็นเสี้ยววงพระจันทร์ นิยมทำทั้งในการประกอบสวนแล้วก็ใช้กันทั่วไปตามสถานที่หรือถนนต่างๆในจีนนะครับ รวมถึงญี่ปุ่นก็ใช้นะครับ ผมได้สร้างสรรค์สวนโดยปรับต้นไม้ ให้มามีลักษณะเป็นต้นไม้แบบไทย แต่ยังคงลีลาของกิ่งไม้ที่อ่อนไหวแบบจีนนะครับ เพื่อให้อยู่ในสภาวะภูมิอากาศแบบไทย ตกแต่งสวนด้วยก้อนหินต่างๆจำนวนมาก เพื่อให้สอดคล้องกับเขามอแบบไทยครับ สุนทรียะในการชมสวนถาดผมให้ไว้ด้วยกัน 3 ลักษณะนะครับ ก็คือดูโดยภาพรวมของสวนในมุมลักษณะของมุมแบบ Bird Eye View เราสามารถจินตนาการว่าผู้คนเดินไปเดินมาได้นะครับ บริเวณด้านหน้าสถาปัตยกรรมเล็กๆที่เขาวางไว้นะครับ เราจะเห็นทิวทัศน์ที่มีสถาปัตยกรรมเป็นตัวประธานหลัก และเมื่อเราสอดตาเข้าไปดูภายในสถาปัตยกรรมนะครับ เราอาจจะพบวิวมุมมองที่แปลกตาขึ้นไปอีกลักษณะหนึ่ง จินตนาการเหมือนเรากำลังเข้าไปอยู่ในสถาปัตยกรรมเล็กๆ อย่างนั้นจึงเป็นความเพลิดเพลินเจริญตาเจริญใจอย่างยิ่งครับ นอกจากนี้สวนถาดยังสร้างจินตนาการและแรงบันดาลใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้านเรือนที่มีอาคารสถานที่ต่างๆ แออัดมากมาย มีตึก มีสิ่งก่อสร้าง เราจัดสวนถาดลงไปประดับตกแต่งอาคาร เมื่อผู้คนได้เดินมาชม ก็จะจินตนาการถึงความร่มเย็นร่มรื่นของต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ในจินตนาการของเราและเคยเห็นจากประสบการณ์มา จึงเป็นภาพความรู้สึกที่สามารถส่งต่อความสุขสดชื่นของผู้อยู่อาศัย โดยเฉพาะในสังคมในเมืองครับ นอกจากกิจกรรมนิทรรศการแล้วยังมีการจัดอบรมให้บุคคลภายนอกนักศึกษาแล้วก็บุคลากรต่างๆที่สนใจนะครับ อันนี้ก็คือผลงานของผู้เข้าร่วมอบรมนะครับ ก็จัดเป็นประตูเสี้ยววงเดือน ซึ่งมีความสวยงามอย่างยิ่งนะครับ ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสถาบันขงจื่อ ดร.อภิรดีผลประเสริฐ อาจารย์ดร.พันธรักษ์ผูกพันธ์และ คุณเหวยวี่ปิงผู้อำนวยการฝ่ายจีนครับ และผู้บริหารมหาวิทยาลัยสวนดุสิตทุกท่าน ผู้ร่วมสร้างสรรค์เบญจรงค์ร้านปานรดาเบญจรงค์ ดอนไก่ดีสมุทรสาครครับ เก่งไทม์ศิลป์ยังมีคลิปวิดีโอสาระซึ่งเป็นวัฒนธรรมจีน เช่นการจัดดอกไม้ตามหลักมงคลจีน และศิลปะต่างๆของไทยมาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกต่อไป รวมถึงเก่งทราเวลจะพาคุณไปตามหาซากุระเมื่อตอนต้นปี รอสักพักหนึ่งนะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ ช่วงนี้เชิญรับชมกับบรรยากาศและจินตนาการถึงสวนในฝันของท่าน